สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตน์ติยา ทองม่วง วันนี้จะมานำเสนอการพัฒนาผลการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียนรู้ โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นชุดฝึกปฏิบัติ ตัวแปรตามผลการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือของนักเรียนสูงขึ้น สมมติฐานการวิจัย 1. ผลการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี หลังเรียนโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติของเราสูงกว่าก่อนเรียน 2. ความพึงพอใจต่อการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี ภาพรวมความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ศึกษาทั้งหมดคือ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี ภาคการเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 161 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้คือ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี ภาคการเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 24 คน ได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจง ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ 1 ตารางค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนการพัฒนาการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ ก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี ฐานเทคโนโลยี จากตารางจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติ ก่อนเรียนเท่ากับ 4.17 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ระดับพอใช้ และหลังเรียนเท่ากับ 8.79 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ระดับดี และมีคะแนนพัฒนาการที่วัดจากค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ 4.62 แสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานการวิจัยในข้อที่ 1 ตารางที่ 2 ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจ ต่อการใช้ชุดฝึกปฏิบัติเรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ ปรากฏผลดังตารางดังนี้ จากตารางพบว่าความพึงพอใจของนักเรียนต่อการใช้ชุดฝึกปฏิบัติ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ มีความพึงพอใจในภาพรวมในระดับมากที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานข้อที่ 2 โดยมีค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ 4.41 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.36 และเมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่านักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด สรุปผลการวิจัย จากการพัฒนาการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/1 แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี สรุปผลวิจัยพบว่า 1. ผลการเปรียบเทียบผลการเรียนรู้เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติ มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 2. ผลการศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนต่อชุดฝึกปฏิบัติ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ นักเรียนมีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ข้อเสนอแนะ 1. ครูผู้สอนควรสร้างชุดฝึกปฏิบัติ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือที่มีประสิทธิภาพไปใช้ในการเรียนการสอน นอกเหนือจากการสอนตามปกติ เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และยังมีการจัดสภาพการเรียนการสอนที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอนด้วย 2. ครูผู้สอนควรฝึกให้นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิด รู้จักการแสดงความคิดเห็น อภิปราย ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม 3. ในการเตรียมสื่อการสอน ครูควรตรวจสอบความถูกต้องของการนำสื่อไปใช้ ให้ตรงกับเนื้อหาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำไปสอนจริง 4. การทดลองสอนในครั้งแรก นักเรียนยังไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้คล่อง จำเป็นอย่างยิ่งที่ครูผู้สอนต้องอธิบายให้นักเรียนเกิดความเข้าใจถึงกระบวนการใช้ชุดฝึกปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนคุ้นเคยกับกระบวนการเรียนการสอน โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติ 5. จากการสอนโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติ ส่วนมากทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ควรส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตชุดฝึกปฏิบัติขึ้นใช้เอง เพื่อจะได้พัฒนาให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น และบรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตร วันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ